ป๊อกเซอร์ไพรส์เขียนพินัยกรรมให้ลูก-เมีย มาร์กี้ร่ำไห้เสียคนที่รักไป2คนแล้ว หลังจากที่นักร้องหนุ่มลูกสองป๊อกไมเซ็ตหรือป๊อกภัสสรกรจิราธิวัฒน์ ออกมาเปิดเผยว่าตรวจพบก้อนเนื้อในสมองขนาดเกือบเท่าลูกเทนนิสและนับว่าโชคดีมากๆที่การผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดีซึ่งหนุ่มป๊อกใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลนานกว่า8วัน เสียค่ารักษาทั้งหมดรวมแล้วกว่า 1,160,000 บาทกันเลยทีเดียว และเนื่องจากเรื่องราวที่ป่วยหนักครั้งนี้ทำให้ล่าสุดหนุ่มป๊อกได้ตัดสินใจทำพินัยกรรมให้ มาร์กี้ลูกๆเพราะอะไรก็ไม่แน่นอนโดยหนุ่มป๊อกเปิดเผยว่า มีสิ่งหนึ่งที่คิดไว้ก่อนจะเข้ารบผมตัดสินใจทำพินัยกรรมให้มาร์กี้และลูกๆผมเขียนด้วยมือของผมเอง เพราะชีวิตคนเรานั้นไม่แน่นอนผมจึงอยากจะทำไว้ให้และนอกจากนั้นเรายังไปทำบุญ ตามคำแนะนำของทุกคนอีกด้วยขณะที่มาร์กี้ราศีเผยความรู้สึกว่าพูดแล้วจะร้องไห้เพราะเราเสียคนที่รักจากโรคนี้มา2คนแล้ว เรารู้สึกไม่อยากให้เกิดขึ้นกับเราอีกเราเลยไม่อยากทุกวันนี้เราก็ยังรู้สึกไม่โอเคที่ต้องเสียพ่อ เสียน้าไป